สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับมาเจอกันกับคุณครูโอ๊ตเช่นเคยนะครับในนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ New Note ฟาและซอนนะครับต่อจากแบบฝึกที่6นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับในแบบฝึกที่7นะครับ แบบฝึกที่7นั้นจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย one two three ไป ก็จบไปแล้วนะครับในแบบฝึกที่7นะครับโอเคนะครับนักเรียนนะครับมาดูนะครับแบบฝึกที่7นะครับ จะเป็นการนะครับฝึกนะครับนักเรียนนะครับวางนิ้วนะครับวางนิ้วด้วยนะครับวางนิ้วให้ถูกต้องนะครับนิ้วที่1โด นิ้วที่2เล นิ้วที่3มี นิ้วที่4ฟา นิ้วที่5ซอนนะครับ โอเคนะนักเรียนมาดูที่ห้องที่1นะครับ ห้องที่1นะครับโน้ตตัวแรกนะครับเป็นตัวนะครับ เส้นที่1นะครับของบรรทัด5เส้นนะครับเป็นตัวมีนะครับคือนะครับนิ้วที่3ของพวกเรานั่นเองนะครับ เล่นเป็นตัวดำนะครับกดไป1ครั้งนะครับตัวแรกเป็นมี ตัวที่2นะครับใต้เส้นที่1เป็นเลนะครับ เป็นตัวดำเหมือนกันนะครับ มีค่าเท่ากับ1จังหวะนะครับกดไป1ครั้งต่อไปตัวที่3นะครับ เป็นนะครับตัวนะครับตัวโดนะครับ เล่นเป็นโน้ตตัวขาวนะครับมีค่าเท่ากับ2จังหวะเราก็นับไป2จังหวะแบบนี้นะครับ one two three ไป1 2แบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเล่นห้องที่1ให้ดูนะครับ one two three ไป1 2โอเคนะครับในห้องที่1แบบนี้นะครับมีเลโด2หยุด โอเคนะครับต่อไปนะครับห้องที่2นะครับ จะเปลี่ยนโน้ตนะครับเป็นนะครับ บนบรรทัด5เส้นนะครับ บนเส้นที่1นะครับช่องที่1นะครับจะเป็นนะครับโน้ตฟาตัวแรกนะครับฟาเล่นเป็นตัวดำกดไป1ครั้ง ต่อไปครับโน้ตตัวที่2เป็นโน้ตตัวมีครับเส้นที่1กดไป1ครั้งนะครับ เพราะว่าเป็นตัวดำกดไป1ครั้ง ต่อไปครับ จะเป็นโน้ตตัวเลนะครับ ตัวเลใต้เส้นที่1นะครับเล เล่นเป็นโน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับ2จังหวะนะครับเล่นไป2จังหวะนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคุณครูจะเล่นห้องที่2ให้ดูนะครับ one two three ไป2หยุดนะครับแบบนี้นะครับในห้องที่2นะครับ ฟามีเล2หยุด โอเคนะต่อไปนะครับ ห้องที่3นะครับ ตัวโน้ตตัวแรกนะครับเป็นโน้ตตัวนะครับตัวซอนนะครับ บนเส้นที่2ของบรรทัด5เส้นนะครับเป็นซอนนะครับ ซอนคือนิ้วที่5นะครับซอน ต่อมาครับ บนช่องที่1ครับช่องที่1ในบรรทัด5เส้นจะเป็นฟานะครับฟาเล่นเป็นโน้ตตัวดำนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวมีนะครับเส้นที่1มีเล่นเป็นโน้ตตัวขาวนะครับมีค่าเท่ากับ2จังหวะเราก็กดไป2จังหวะนะครับ ครูจะเล่นห้องที่3ให้ดูนะครับ one two three ไป2หยุดนะครับแบบนี้นะครับ ในห้องที่3ต่อไปนะครับห้องสุดท้ายห้องที่4นะครับ ห้องที่4โน้ตตัวแรกนะครับเป็นนะครับโน้ตตัวมีนะครับบนเส้นที่1นะครับเล่นเป็นตัวดำมี ต่อไปครับเลนะครับใต้เส้นที่1นะครับ โน้ตตัวดำนะครับเล ตัวสุดท้ายครับ เส้นน้อยนะครับตัวโดครับ เล่นเป็นตัวขาวนะครับมีค่าเท่ากับ2จังหวะกดแช่ไป2นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเล่นห้องสุดท้ายให้ดูนะครับ one two three ไป 2หยุดโอเคนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรามาลองนะครับลองเล่นตั้งแต่ห้องที่1ถึงห้องที่4ต่อกันเลยนะครับ one two three ไป2 2 2 2หยุด โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับในแบบฝึกที่7นะครับดังนั้นก็ขอให้นักเรียนนะครับได้ซ้อมนะครับซ้อมแบบฝึกที่7นะครับซ้อมให้มันคล่องให้มันชำนาญให้มันผิวเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนนะครับไปนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับในหน้าที่13นะครับให้นักเรียนนะครับดูหน้าที่1ประกอบกันไปนะครับว่านะครับตำแหน่งนะครับของตัวโน้ตนะครับแต่ละตัวนะครับอยู่เส้นไหนนะครับแล้วให้นักเรียนนะครับเขียนชื่อตัวโน้ตให้ถูกต้องนะครับเสร็จแล้วนะครับในข้อที่2นะครับให้นักเรียนนะครับคัดตัวโน้ตตัวกลมนะครับลงบรรทัด5เส้นให้ถูกต้องนะครับในหน้าที่13นะครับโอเคนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับรักและคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ